ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Yes I am นะคะ วันนี้แอมมาอยู่ที่ศรีราชา นี่เลย ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือแหลมฉบัง ที่นี่นะคะ เด็ดมากค่ะ พอดีว่ามีเพื่อนๆแนะนำแอมมานะคะ ที่เนี่ยไม่ได้มีเด็ดแค่ก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ ที่เนี่ยมีอะไรเด็ดบ้าง เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ เมนูที่ทางร้านแนะนำของเรามาเสิร์ฟถึงโต๊ะแล้วละค่ะ เรามาดูกันเลยดีกว่า มีเมนูอะไรกันบ้าง นี่เมนูแรกเลยค่ะ หม้อไฟไส้ทะลักนะคะ หม้อเดียวร้อยเดียว เยอะมากเลยค่ะ หม้อใหญ่มาก ส่วนเมนูถัดไป นี่เลย นี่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  ชื่อเมนูว่ายำนะจ๊ะ โคตรจะยำ ถาดใหญ่มากเลยค่ะ โอ้โห น่าทานมากเลย แค่เห็นก็น้ำลายสอแล้วอะ อุ๊ย เดี๋ยวเรามาดูเมนูถัดไปกันดีกว่า นี่ ตัวนี้ ตำไหลบัว แซลมอนกุ้งสด นี่ กุ้งยั่วๆเลย ส่วนเมนูถัดมาตัวนี้ จะเป็น ตำมั่วซั่วนะคะ กลิ่นหอมมากเลยอะ ส่วนเมนูถัดมาตัวนี้จะเป็นคอหมูย่างจิ้มแจ่วนะคะ ตัวนี้ขายดีมากทางร้าน ส่วนเมนูถัดไป ตัวนี้ หมูกรอบจิ้มแจ่ว อุ้ยเห็นแล้วอยากกินมากเลย คอลลาเจนทั้งนั้นเลยอ่ะ อีกเมนูหนึ่งเด็ดมากตัวนี้ ถ้ามาเกินบ่ายๆนี่ไม่ได้กินแล้วนะ นี่ หมูสะเต๊ะค่ะ หมูสะเต๊ะ มาพร้อมน้ำจิ้ม แล้วก็อาจารย์ นะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเกาเหลาหม้อไฟไส้ทะลักมีอะไรกันบ้างนะคะ นี่เลยอ่ะไข่หนึ่งฟอง โอ้ มีตับนะคะ มีหมูตุ๋น ลูกชิ้น หมูสด อ่า อุ้ยเต็มหม้อเลยอ่ะ อันนี้ก็ประมาณสักสองคนเนาะ อิ่มพอดีเลย เยอะมาก เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันดีกว่าว่า รสชาติเขาเป็นยังไงเนาะ ขอชิมน้ำหน่อย อืม อืม
อร่อยเหรอ
ร้อน ล้อเล่น อร่อย อร่อย เฮ้ย รสชาติเขาเข้มข้นมากเลยอ่ะ เฮ้ย อร่อยจริง เอาหมูตุ๋นก่อน นี่ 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 อืม ควันขึ้น ขโมงเลยค่ะ อืม หมูนุ่มมาก เขาเคี่ยวมาสามวันหรือเปล่าคะเนี่ย หมูนุ่มจริง หมูแบบนุ่มมากเลยอ่ะ นี่เห็นหมูกรอบแล้วอดใจไม่ได้จริงๆอ่ะ ขอหมูกรอบก่อนละกัน เห็นเขาบอกว่าน้ำจิ้มที่นี่เด็ดเนาะ คนก่อน คนก่อน อืม อืม หมูกรอบ อืม น้ำจิ้มก่อนนะ อืม หมูกรอบ สุดยอดเลยอ่ะ คือหมูกรอบเขากรอบมากจริงๆ แล้วก็ตัว น้ำจิ้มแจ่วของเขาอะค่ะ น้ำจิ้มเขา เด็ด แล้วก็หอมข้าวคั่ว หอมมาก ขออีกคำดีกว่า อย่าไปกลัวนะไขมันอ่ะ อันนี้มันคือคอลลาเจนธรรมชาติ เฮ้ย อืม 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 สุดยอดเลยอ่ะ อืม ฟิน เดี๋ยวอันนี้เก็บไว้ให้ก่อนนะ เดี๋ยวขอไปชิมเมนูอื่นก่อน คอหมูย่างอันนี้ ก็ขายดี อันดับต้นๆของทางร้านเลยนะ ขอชิมตัว หมูเขาหน่อยว่า มันจะนุ่มเด็ดขนาดไหนอย่างที่เขาบอกจริงหรือเปล่า โม้หรือเปล่าเนี่ย โอ้ย จะกินยังไงเนี่ย ชิ้นใหญ่อีกแล้ว อืม ม อืม อืมคอหมูย่าง
Okay. Yeah.
เป็น หมูนุ่มอ่ะ แล้วแบบ มันไม่ได้มันเกินหรือว่ามันไม่ได้แบบแข็งกระด้างอ่ะมันนุ่มอร่อยอร่อยจริงๆตัวนี้ก็แนะนำแนะนำเลย เดี๋ยวเราไปกินเมนูต่อไปกันดีกว่า ยำนะจ๊ะโคตรจะยำ นี่จ้ะแม่จ๋า โอ้ยไข่กุ้งอ่ะ จะกินยังไงอ่ะเลือกกินไม่ถูก อันนี้คือตักปูมาเลยใช่ไหม นี่ มันจะกินยังไงดีวะ โอ้ กุ้งละกัน เห็นกุ้งแล้วอดใจไม่ได้ อันนี้เนี่ย นี่ อืม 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 กุ้งสดมาก อืมกุ้งสดเลยอ่ะ เนื้อของเขาอ่ะมันจะแบบ หนึบหนึบเด้งๆคือแบบความสดของกุ้งอ่ะคือสดจริงๆนี่เดี๋ยวลองมีมีแซลมอนอีก โห เด็ดว่ะ เด็ดจริง แซลมอนกับไข่แดงแล้วกันเนาะอืม อืม แซลมอนก็สดอ่ะแซลมอนเขาเด้งเด้งหดึงดึงเลยอ่ะอร่อยอร่อยจริงแล้วก็ โหรสชาติปลาร้าเขาเขานัวมากอ่ะมัน มันเข้ากันมากปลาร้าโคตรนัวเลยอืมต่อไป นี่ต่อไปเป็นเมนู ตำ มั่วซั่วอันนี้เขาจะใช้เป็นกุ้งสุกเนาะแล้วก็มีขาไก่ มีแซลมอนมีหอยคล้ายๆกันแล้วก็มีปูดำ กินกุ้งว่ะเฮ้ยกุ้งเขาสดมากเลยอ่ะเฮ้ยเขามีนี่ด้วยนะ อ๋ออันนี้ขาไก่เข้าใจว่าเป็นเหมือนเห็นมีกระดูกหมูอยู่ข้างล่างใช่ไหมอ๋อเขามีกุ้งสดด้วยแล้วก็มีกุ้งสุกด้วย
ไหนมีกระดูกหมูไหมไหนกระดูกหมู
เนี่ย อุ้ยกระดูกหมูอยู่ข้างล่างนี่ไง โห
อืม
นี่นี่นี่มันจะคล้ายๆแบบกระดูกเล้งอ่ะ
โอ้เขาให้เล้งด้วยเหรอเนี่ย
เฮ้ย
อือหือ
นี่นี่นี่หืม ปลาร้าเขานัวมากอ่ะ อร่อยอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจานนี้ขอกินเป็นกุ้งสุกเนาะ เฮ้ยกระถินมีกระถินด้วย อืม อืม กุ้งเขาสดมาก เด้ง อร่อย อืม ไม่ผิดหวังจริง
Wow.
เดี๋ยวปู ปูเราจะกินกันยังไงดี แค่ขาปูหน่อยไหม กินทั้งก้ามเลยได้ไหม กินทั้งเปลือกเลยได้ไหม อืม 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 อร่อยอ่ะ มันกลืนน้ำลายเอือกๆเลยนะ แอบได้ยิน อ๋อกินเข้าไป อืม ลืมบอก คือ ตอนเนี้ย เรานั่งกันอยู่ในห้องแอร์นะ แต่ว่าสังเกตเหงื่อ เหงื่อนี่เหงื่อแตกเลยนะคะ ดูถึงความแซ่บเผ็ดร้อนของเมนูพวกนี้ ไปไปกันต่อดีกว่า ต่อไปเป็น เมนู ตำไหลบัวแซลมอนกุ้งสดจ้า เลือกกินอะไรก่อนดีเนี่ย ไหลบัวแซลมอน ขอน้ำปลาร้าหน่อยนะ เฮ้ย ปลาร้าที่นี่เขา เป็นปลาร้าต้มสุกนะ ไม่ต้องห่วง พาสเจอไรส์อย่างดี อืม ไหลบัวกรอบมาก อืม กุ้งเขาให้เยอะมากเลยเนี่ย โห กินกิน ขอกินหางมันด้วยแล้วกันเนาะ แคลเซียม ตักน้ำปลาร้านิดนึงค่ะ อืม อืม ไม่รู้จะพูดอะไร มันอร่อยนัว ของสดมากร้านนี้ ต่อไปเรามาดูหมูสะเต๊ะกันดีกว่า อืม หมูสะเต๊ะ หมูสะเต๊ะอย่างที่บอกนะ ร้านนี้ขายดีมาก ขายดีมาก ถ้าช่วงมาแบบหลังบ่ายเนาะ ไม่มีทางได้กิน เดี๋ยวขอเราขอชิมน้ำจิ้มก่อน โอ้ย น้ำปลาร้ายังติดปากอยู่เลยอะ เอาละนะ อืม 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 ขอจิ้มอาจารย์หน่อย อืม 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 หมูนุ่ม หมูนุ่มมาก อันนี้เขาย่างแบบพอดีอ่ะ มันไม่แข็งไม่แข็งไม่กระด้างแล้วก็แบบรสชาติเขาจะพูดว่าไงอ่ะ อร่อยอ่ะ หมูนุ่ม น้ำจิ้มโอเค เฮ้ยใช้ได้เลยอ่ะ จะบอกว่าที่เนี่ยผ่านผ่านทุกเมนูเลยอ่ะเออไม่ผิดหวังจริงร้านนี้ อ่าแล้วก็มีเมนูอีกเมนูนึงที่ทางร้านบอกว่าขายดีมากมาทุกโต๊ะต้องสั่งทุกโต๊ะเลยค่ะ เมนูไก่ยกครกค่ะ นี่นะจ๊ะ มีน้องมิกกี้เมาส์น่ารักน่ารักด้วย อ่า อ่ะ ไม่เห็นน้องมินนี่ อ่าอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง ขอกระดาษก่อนนะ อืม
ทำไรอ่ะ
เช็ดโครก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  ผ่านไหมเนี่ย ไก่ อุ้ยเขามีงา มีอะไรด้วยเนาะ เดี๋ยวขอชิมเลยแล้วกันนะ อ่า หืม อืม อืม เข้าใจแล้วว่าทำไมสั่งโต๊ะไก่กรอบมากรสชาติดีมากจริงๆ อืม ถ้าใครมาต้องสั่ง จริงๆ หืม หืม หอมกลิ่นงาด้วย ต้องสั่ง อร่อยจริงเด็ด น้ำลายไหลกันแล้วใช่ไหม เดี๋ยวแอมขอตัวไปกินก่อนนะแล้วเดี๋ยวเจอกันค่ะ ไม่แปลกใจเลยนะคะว่าทำไมที่นี่คนแน่นร้านทุกวันเลยนะคะเพราะว่าปลาร้านัวน้ำจิ้มแจ่วเด็ดและหม้อไฟคุ้มมากที่นี่มีเมนูมากมายเลยนะคะราคาเริ่มต้นอยู่ที่สี่สิบบาทเนาะมีเมนูอาหารตามสั่งทั่วไปด้วยยังไงลองเข้ามาดูกันนะคะร้านก๋วยเตี๋ยวเรือแหลมฉบังเนี่ยเขาไม่มีสาขานะคะถ้าใครอยากมาทานเนี่ยต้องมาทานที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะคะแต่ถ้าใครไม่อยากออกนอกบ้านเนี่ยทางร้านมี Delivery นะคะสามารถสั่งผ่าน Grab ไลน์ แมน ได้นะคะแต่ถ้าใครมาทานที่ร้านเนี่ยสามารถใช้คนละครึ่งได้นะคะที่ร้านก็เข้าร่วมโครงการด้วยค่ะสำหรับใครนะคะที่มีร้านเด็ดๆที่ไหนสามารถแนะนำแอมได้ที่ใต้ใต้คลิปได้เลยและใครมีข้อติชมอะไรเนี่ยสามารถแนะนำแอมได้นะคะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง Yes I Am ด้วยนะคะและแอมก็จะแปะพิกัดของทางร้านก๋วยเตี๋ยวเรือแหลมฉบังไว้ที่เพจ Yes I Am นะคะยังไงลองเข้าไปดูกันนะคะสำหรับคลิปหน้าแอมจะไปที่ไหนยังไงฝากติดตามกันด้วยนะคะวันนี้ไปก่อนบ๊ายบาย